มาเที่ยวอุทยานเขา15ชั้นกันครับ จังหวัดจันทบุรี อันนี้จะเป็นด้านหน้า อุทยานนะครับ ตรงนั้นจะเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราสามารถไปปั๊มสมุดตรงนั้นได้ แล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการ ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว กูสะดวกมา ก็ถ้าเขาเติมแต่นั้นเนาะ แต่ก็ทอดแล้วขี่รถไป
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ มีอาหารมีกาแฟขายนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลานกางเต็นท์โล่งๆครับ หญ้าเขียวสวยมากเลย เหมาะกับการมากางเต็นท์มากเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเดินขึ้นเขากันนะครับ ก็จะเปลี่ยนชุดกันก่อน
ใส่
เพราะว่า เขาก็น่าจะสูงอยู่นะ <laughs> ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนครับ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับ เตรียมตัวขึ้นเขาเลย
ใส่ผ้าใบหน้าขึ้นครับ
<laughs> บ่ไหววะ เปียก บรรยากาศดีมาก ครับพอขับเข้ามาได้สักพักนะครับในเขตทางที่มาน้ำตกนะครับ ก็ จะเป็นทางดินนะครับเป็นหินกรวดอย่างนี้นะครับก็ขับระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าหินค่อนข้างที่จะลื่นเลยนะครับ ขับมาได้ประมาณ100 เมตรครับก็จะเข้ามาถึงลานจอดรถนะครับทางเข้าน้ำตก เขา15ชั้นนะครับ ก็จอดรถตรงนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้เราจะเดิน ขึ้นเขานะครับไปดูน้ำตก อุทยานแห่งชาติเขา15ชั้น ตรงนี้จะเป็นป้ายบอกเส้นทาง
ข้อกำหนด
จักโลต้น
ฮะ
จักโล
700 เมตร
700เองเหรอ
แต่ว่าไอ้ โอ้ยจะจัง หมดตัว
เด็กหน่อยว่าไม่ว่าเด็กหน่อย ตาแตะตาแตะตาแตะยัง กามขาขึ้นแถวละอีหละ
โอ้ยเป็นทางสิตลอดได้ว่ะ กูจะคานมุดฟ้าว่า คือเหมือนนะ
เขาจะเมา
มุดครับมุดแม่มุด หลานเขาว่างก่อน
เขาเจ้าก็เฮ็ด ทางขึ้นมาดีอยู่เนาะ ขี่มอไซค์ขึ้นมาได้บ่เนี่ย
มันเสียงดัง
เฮ้ยต้นบางทางข้างหน้าอุ้ย แดงๆ
โอ้ยเป็นหยัง
ภูกระดึงยังไกลเลยเด้อเพื่อน
เขตยังเลย เปลี่ยนพื้นที่
ทางขึ้นไปก็ค่อนข้างที่จะชันเลยนะครับ 700 เมตร <laughs> บ่ฮอดโลดอกนะ ภาษา <laughs>
น้ำตก ชั้นหนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง
แม่นบ่ล่ะตอนคือเห็นคำว่าชั้นที่หนึ่ง
นี่ชั้นแรก
โอ้โหทางลง
มัน
อู้
ดีที่มดเกี่ยวชีพใส่กันมา
ลงบ่ได้อะ ประกาศ
เลยเหรอ
น้ำตกชั้นแรก
พอท่านหอดอยู่
นึกว่าถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้วยังอีก300 เมตร ชั้นที่หนึ่ง300 เมตร ไป
อืม
ระหว่างทางเดินก็จะได้ยินเสียงน้ำตกเรื่อยๆนะ แต่ยังไม่เห็นน้ำตก มันจากสั่นก็15สั่นปะ
สั่นแล้วนั่นเห็นอยู่
เฮ้ย ชั้นที่หนึ่ง
400 เมตรนี่ดิ
40เมตร 40
เออ40
ชั้นที่สอง230ไปสู้เฮ้ยชั้นที่สองอ๋อขึ้นไปพุ่นอันนี้ชั้นแรก ไปดูน้ำตกชั้นแรกกัน เฮ้ย <laughs> ตรงนี้จะเป็นทางลงน้ำตกชั้นแรก ค่อนข้างที่จะชันเลยนะ อ๋อ น้ำตกน้อย น้ำตกน้อย ชั้นแรก ล้างหน้าล้างตา <laughs>
ตามที่ไหนครับ
น้ำตกชั้นแรกครับ ก็พักล้างหน้าล้างตากันก่อนนะ <laughs> เป็นน้ำตกเล็กๆครับกำลังสวย พอดี เป็นบรรยากาศน้ำตกชั้นแรกนะครับ จะเป็นน้ำตกน้อยๆลงมา น้ำใสแล้วก็เย็นมากเลย หลังจากที่เจอน้ำตกชั้นแรกแล้วนะครับ เป็นชั้นที่1ก็ล้างหน้าล้างตากันไป เราจะไปต่อน้ำตกชั้นที่2กันเลย 230 เมตร ไปกันครับ230 เมตร น้ำตกชั้นที่2จิ๊บจิ๊บครับ พลังกล้ามขา ยังใช้งานได้ดีอยู่ <laughs> ตรงนี้มี ต้นไม้ขวางทางอยู่นะ มุดได้ปะ มุดเรื่องยังขามเลยได้ปะ <laughs> เอามันเหลือนักสู่เพื่อน
มันมีห้อยปากมันมีห้อยขึ้นมา
<laughs> เดินป่าเดินเขาก็อย่างนี้แหละเพื่อน เนี่ยต้น
มันตัวข้อที่สอง
น้ำตกชั้นที่2 10 เมตร ขวามือ ชั้นที่3
โอเคพอแล้วเป็นไง
ฮะไปดูน้ำตกชั้นที่2
ไป
น้ำตกหน่อยอีกแล้วมั้งนี่ นี่เหรอ น้ำตกชั้นที่2ก็จะเป็นน้ำตกน้อยๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นแอ่ง
เลเวล2ฮะ เขา
ฮะ
ไปใส่ตรงนี้
ตรงนี้เราจะผ่านก่อนนะครับ ยังไม่เล่นน้ำนะ เพราะว่ามันยังเป็นน้ำตกเด็กอยู่ <laughs> ไปต่อน้ำตกชั้นที่3กัน
หกว่ะ
60 เมตร ไป
อ่ะยางก่อนเลย
นี่
ไปก่อนเลย
<laughs> ยังคนเลยกูมาที่นี่
มองไม่เห็นนี่เดี๋ยวไม่กี่เลย
กูยังถือกล่องความด้วยตนเด้อ ชอบบอกไป โอ้ เสียกว่าไพ่มันบาดเราบอก
หนังสือสุภาษิตว่าไม่ทำร้ายใครก่อนไม่มีใครทำร้ายเราเนาะ
ต้น ห้างไหม บาดบ่วะ
จะไปอยู่บ่ ตีนบาละ
เตียไม่ไพ่ของยาน
ไปข้างบนเนาะ
60 เมตร
ปล่อยค่าใจไว้อ่านละหกคน ป้าชื่นหมดวะ
ส่วนน้ำตกชั้นที่3อันนี้เราไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าข้างหน้ามี กอไผ่หักล้มขวางทางอยู่นะครับ ซึ่งอันตรายมากครับ
ไปเตะสมองเก่าก็จะเกินไปวะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปน้ำตก ชั้นที่4เราจะข้ามอันที่3ไปเลยนะ เพราะว่าอันที่3เมื่อกี้มีต้นไม้หักทับทางอยู่ เป็นต้นไผ่ด้วย ก็ น่าจะมีคมอะครับ ต้นไผ่มันหัก ก็เลยข้ามมาน้ำตกชั้นที่4เลย อันนี้ไม่แน่ <laughs> ระวังระวัง <laughs> เกือบพลาดไปหนึ่งแต้มครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถึงน้ำตกชั้นที่4หรือยังนะครับ เพราะว่า ไม่มีป้ายบอกเลย ก็จะเป็นทางลงชันนะครับ แล้วก็ลื่นด้วย ระวังระวังกันด้วยนะ เวลาเดินนะ นี่ครับ จะเป็นลานหินแล้วก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ
เอาไปหา
ฮะ
เอาไปหา
พี่ต้นบอกว่าน้ำตกชั้นที่5นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า <laughs> อ๋อ มีป้ายอยู่ไกลๆนะ ไม่เห็นครับ แต่ว่าป้ายน้ำตกชั้นที่5เป็นน้ำตกเล็กๆเหมือนเดิม แต่น้ำใสเย็นดีนะ ต่อน้ำตกชั้นที่6เลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยสัตว์เดินหรือเปล่านะ มีทุกก้อนเลย โอ้ น้ำตกชั้นที่5นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปน้ำตกชั้นที่6นะ เราจะเดินย้อนขึ้นไปเลย น้ำตกน่าจะไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะ เพราะว่า ทางมันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ว่าน้ำตกก็ ใช้ได้อยู่นะครับ สวยเลย ส่วนมาก ถ้าเข้ามาน้ำตกมาเขา15ชั้นก็ส่วนมากเขาจะมากางเต็นท์นอนกันที่ชั้นล่างนะครับ เกือบแล้ว ตอนนี้ก็ เหมือนฝนจะลงเม็ดนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกชั้นที่6ซึ่งถ้าฝนลงเม็ดแบบนี้ก็คิดว่า ไปต่อไม่ได้แล้ว อันตรายนะ ก็จะเดินกลับกันเลย นะครับ ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มเลยนะครับ ฝนกำลังลงเม็ดมา ตรงนั้นก็จะเป็น ทางเดินไปชั้นที่7ต่อนะครับ ใจจริงอยากไปให้สุดเลยนะ อยากไปให้ถึงอันสุดท้ายเลย แต่ว่า เหมือนฝนมันจะลงเม็ดแล้ว แล้วที่เนี้ยเรามากันแค่2คน ไม่มีเจ้าหน้าที่มาด้วยก็ จะเดินกลับกันเลย
เอามา อย่างนั้น
อึช้าง ห่วยโคตรหมด ต้นวางแผนให้หมดกัดก่อน
หก เดี๋ยว
เฮ้ยต้นหนังสือเกือบร้านได้วะ
โอ้เกือบมือนัก หนักแดงเลย โอ้ ขาแข็งแรงอยู่ที่แต่เกือบว่าแข็งแรงเท่าไหร่
โอ้แต่กูยังน้ำกลนนี่กูได้สัตว์เด็ดไร
แต่เรื่องหายยางหนาอยู่แล้ว
นักท่องเที่ยว ไม่ใช่ผู้ประสบภัย
เดี๋ยวซาแล้ว
สุดท้ายเราก็เดินลงมาถึงชั้นข้างล่างนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ สรุปฝนไม่ตกนะครับ แต่ก็ ดีแล้วนะครับที่เราลงมาก่อน เพราะว่าหน้าฝนเราเดาใจไม่ถูกนะครับ เพราะว่า กลัวน้ำป่าด้วย ก็ ทริปนี้ก็ แค่นี้ครับผมก็มาพักผ่อนวันหยุด ยังไงก็ฝากตามด้วยนะครับผม